โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาต่อเลโก้ เพราะวันนี้ไม่ใช่คิวของเลโก้ เลโก้เนี่ยอาจจะมีทุกวันเลยก็ได้นะ เป็น อี พี อี พี ไป แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมา คิว แอนด์ เอ กัน ไป let's go <laughs> เก็บของก่อนดิ ออกไปเลย ออกไปให้หมด ไป มา let's go
โรงเรียนไม่ได้นะกินไปเลย
โอเคมา คำถามแรกจากคนนี้ นิมทีวี ถามว่ามีแฟนหรือยัง เอ่อ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ไม่มี นะ ไม่มี ข้อต่อ ไม่ใช่ข้อ อ่า คำถามต่อไป คนนี้ นี่ บนหัวนี่ เอ่อ ใครก็ไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก ชอบเกมอะไรมากที่สุด เกมอะไรมากที่สุด มี Minecraft เกมนี้ เกมนี้ แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็เกม แล้วก็เกมนี้ อย่าง คำถามต่อไป จาก เดี๋ยวก่อน <laughs> จากนี่ ช่องนี้ Run and ไม่อ้อย ชอบดูเกี่ยวกับอะไรใน YouTube เกี่ยวกับอะไรใน YouTube
ทำการบ้านจ้ะ
เดี๋ยวก่อน ชอบทำอะไรใน YouTube ชอบดู
เรียนหนังสือจ้ะ
ชอบดูเกี่ยวกับอะไรใน YouTube เดี๋ยวกันเลย แม่เดี๋ยวก่อน อืม อะไรวะ ชอบ เออ ชอบอะไรวะ ชอบตลก เออ ชอบตลก <laughs> อะไรแหละ อันต่อไป นี่ คนนี้ พงเกียรติศรีพระโคตรเหรอ อ่านผิดขออภัย ชอบใครใน YouTube มากที่สุด ชอบใครใน YouTube มากที่สุด มีสองคน ใช่สองคน คนนี้ ปิมคุง กับชีวัต ต่อไปนี่เป็นผมเอง จากช่องนี้ก็ RUN ZEEDZAD นั่นแหละ ช่องผมเองนั่นแหละ แรงบันดาลใจที่อยากทำคลิปลง YouTube คืออะไร แรงบันดาลใจ ใช่แล้ว อยากเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละ ก็ผมก็ มันก็มีแค่นี้อะ น้อย แต่จากคลิปนี้ เอ่อ คอมเมนต์มากันเยอะๆนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ สำหรับคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พูดไปแล้ว เออ นั่นแหละ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ฉันง่วงแล้วนะ